วันนี้ที่มาตรวจท่าข้ามอะพี่โรมได้อะไรไปกลับไปที่กรรมาธิการบ้างครับ
จริงๆถ้าเราดูวันนี้เนี่ยผมว่าเรามาในท่าที่ถือว่าเป็นกลุ่มอาจจะได้ว่าเป็นหนึ่งในท่าที่ใหญ่ที่สุดในแม่สอดนะครับ ก็เท่าที่ทราบพื้นที่ก็ประมาณ17ไร่แล้วก็มี สีดำๆเป็นสายตรงนั้นเนี่ย ก็จะเป็นท่อส่งน้ำมันนะครับซึ่ง น่าจะมีอยู่ประมาณ3ท่านะครับที่มีศักยภาพในการที่จะส่งน้ำมันทั้งดีเซลและเบนซินได้นะครับ ด้านหนึ่งก็คือจะได้เห็นนะครับว่า กระบวนการทำงานของท่าเนี่ยมันเป็นยังไงเพราะว่าอย่างที่ พี่น้องสื่อมวลชนคงทราบว่าท่าเนี่ยนะครับก็ พูดง่ายๆก็คืออาจจะถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าเกี่ยวพันในเรื่องของการสนับสนุนแก๊งคอลเซ็นเตอร์ แต่เราก็ไม่ได้อยากจะตั้งหลักว่าทุกท่าจะต้องเป็นแบบนั้นนะครับวันนี้ก็ถือเป็นโอกาสที่ดีในการที่จะมาดูนะครับ ซึ่ง ท่าจุดนี้นะครับจะอยู่ห่างกับชเวโกโกเนี่ยประมาณ6กิโลนะครับมันจะมีท่าหนึ่งที่อาจจะอยู่ตรงกันข้ามกับชเวโกโกเลยนะครับ อันนี้ก็มาดูนะครับแล้วผมคิดว่าเราคงได้เห็นว่าในการค้าขายชายแดนเนี่ยนะครับมันเป็นอย่างไรนะครับแน่นอนว่าณวันนี้ สิ่งที่พอจะ confirm ได้ว่าไอการที่เราจะตัดน้ำมันเนี่ยนะครับวันนี้มันตัดสำเร็จอยู่นะครับก็คือน้ำมันเนี่ยไม่ได้ถูกส่งนะครับทางเจ้าของท่าก็ยืนยัน นะครับ แล้วเท่าที่ผมทราบท่านี้ด้วยความที่อาจจะเป็นท่าขนาดใหญ่ ศุลกากรเขาก็อาจจะมีเวลามาประจำนะครับเป็นหลักแต่ว่าสิ่งที่ต้องดูต่อไปแล้วท่าอื่นๆเนี่ยในเชิงศักยภาพที่จะให้ได้มาตรฐานในการป้องกันต่างๆเนี่ยมันจะเป็นยังไงอันนี้คงจะต้องไปดูในรายละเอียดต่อไปนะครับ แต่แน่นอนว่าวันนี้ผมคิดว่าความท้าทายของพวกเราก็คือเราจะทำยังไง ให้ท่าเหล่านี้นะครับไม่ เป็นการไปเอื้อนะครับต่อแก๊งคอลเซ็นเตอร์และคงต้องหาให้เจอว่ามีท่าไหนนะครับที่อาจจะเป็นการไปเอื้อต่อแก๊งคอลเซ็นเตอร์เราก็คงจะต้องมีนโยบายหรือมีมาตรการในการปราบต่อไปนะครับ
อืม เรื่องเมื่อวานเห็นมีการประชุมที่อำเภอแล้วมีการพูดคุยกันเรื่องการปิดท่าอะไรอย่างเงี้ยครับมีข้อเสนอจากทางกรรมาธิการว่าไงบ้าง
คือวันเมื่อวานเนี่ยที่เราคุยเนี่ยมันมี2 step แรกมันต้องบอกว่าปุ่มเปิดกับปุ่มปิดเนี่ย มันอยู่ตรงไหนเนาะ ไม่ใช่นั้นเนี่ยถ้ามันปุ่มเปิดกับปุ่มปิดหาไม่เจอเนี่ยไอ้เรื่องปิดท่าเนี่ยไม่ต้องมาคุยเลย ว่ามันจะปิดท่าอะไรยังไงดังนั้นเนี่ย มันก็มีอยู่แค่ผู้ว่ากับทางศุลกากรแต่ถ้าตามแนวของสมชเนี่ยนะครับ มันก็คงต้องเป็นอำนาจของศุลกากรในการที่จะเป็นผู้สั่งปิดนะครับแต่ step ถัดมาก็คือว่ามันคงต้องไปดูนะครับว่าสุดท้ายเนี่ย ท่า คือเราไม่ได้เหมารวมเนาะ เราไม่อยากจะเหมารวมว่าทุกท่าจะต้องผิดเนาะมันก็คงต้องไปดูในรายละเอียด อย่างที่บอกก็คือว่าเราคงต้องไปหาให้เจอว่า ไอ้จุดที่มันเป็นเนื้อร้ายเนี่ยนะครับของเรื่องนี้มันมีหรือเปล่า ถ้ามันมีเนี่ยคือใครนะครับแล้วเดี๋ยวเราคงต้องมาไล่ดู ส่วนที่เหลือในระยะยาวถ้าจะคงไว้ไหมถ้าจะเป็นอย่างไรเนี่ยนะครับผมคิดว่า มันก็คงต้อง มาดูกันเนาะด้านหนึ่งเนี่ยเราก็ยอมรับว่า ถ้าเราดูข้อมูลข้อเท็จจริงเนี่ยการค้าชายแดนจำนวนมากมาจากท่า นะครับแต่ท่าเหล่านี้นะครับมีความมั่นคงปลอดภัยนะครับไม่เป็นที่ลักลอบในการขนสินค้าผิดกฎหมายหรือสิ่งที่มันผิดกฎหมายต่างๆเช่นยาเสพติดอันนี้เราก็ต้องมาช่วยกันนะครับคงต้องทำงานร่วมกันระหว่างผู้ประกอบการนะครับกับ ผู้ที่มีอำนาจหน้าที่ในการดูแลบ้านเมืองต่อไปนะครับ
ตอนนี้มีรายงานเรื่องตัวเลขของพื้นที่ท่าที่เสี่ยงต่อการลักลอบไหมครับ
เรามีข้อมูลที่มีท่าที่ถูกจับตามอง นะครับผมคงขออาจจะยังไม่ระบุนะครับว่าเป็นท่าไหนก็เข้าใจว่า ฝ่ายบ้านเมืองเขากำลังเฝ้าระวังอยู่นะครับแต่มีจำนวนหนึ่งนะครับที่อยู่ในการเฝ้าระวัง
จำนวนหนึ่งนั้นเป็นลักษณะท่าใหญ่เล็กกลางหรือยังไง
ผมอาจจะสรุปยังไม่ได้ว่าเป็นท่าขนาดไหนบ้างนะครับแต่ว่า เข้าใจว่าก็คงมีหลากหลายนะครับแต่ว่าอยู่ในการเฝ้าระวังอยู่นะครับเอาว่าหน่วยงานความมั่นคงมีข้อมูลตรงนี้นะครับ
ลักษณะการที่ต้องเฝ้าระวังเนี่ยเขาขนอะไรคนน้ำมันหรือ
คือมันคงต้องบอกอย่างนี้ว่ามันอาจจะมีของบางอย่างเนี่ย
เป็น
นะครับมันอาจจะไม่ได้ผิดกฎหมายประเทศไทยเราแต่มันอาจจะถูกนำไปใช้เพื่อเอื้อต่อแก๊งคอลเซ็นเตอร์และทำให้แก๊งคอลเซ็นเตอร์นี่มันเติบโตมันอาจจะเป็นได้ตั้งแต่ โซลาร์เซลล์นะครับ Starlink นะครับมันอาจจะเป็น พวกสิ่งต่างๆอาจจะเป็นแม้กระทั่งปูนซีเมนต์ที่แก๊งคอลเซ็นเตอร์อาจจะเอาไปใช้ได้นะครับดังนั้นเนี่ย วันนี้การที่เราจะหยุด แก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยมันไม่ใช่ดูว่าสิ่งนั้นผิดกฎหมายหรือไม่ แต่มันคงต้องดูไปถึงรายละเอียดว่า สิ่งเหล่านั้นเนี่ยนะครับแก๊งคอลเซ็นเตอร์อาจจะเอาไปใช้เพื่อทำให้ตัวเองใหญ่โตขึ้นนะครับหรือยังคงมีศักยภาพในการที่จะเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์เพื่อหลอกลวงคนไทยและคนทั่วโลกต่อไปได้นะครับ
มีสารตั้งต้นด้วยสารตั้งต้นอย่างบางอย่าง
ใช่เมื่อวานเราก็ได้รับข้อมูลว่ามันมี พวกเคมีภัณฑ์นะครับที่อาจจะเป็นสารตั้งต้นในการทำยาเสพติดนะครับ
สารตั้งต้น
ประมาณ800 ตัน ก็ผลิตยาเสพติดได้เยอะมากมายมหาศาลนะครับ
ต้องมีการหารือกับทาง แนวชายแดนเพิ่มไหมครับ
คงต้องคุยกันต่อนะครับเรื่องนี้เราก็คงต้องคุยกันต่อไปนะครับ วันนี้สิ่งที่เราอยากจะได้ก็คือว่าจะมีหนทางยังไงที่จะทำให้ท่าเหล่านี้ นะครับเป็นท่าที่ถูกใช้เพื่อ การ ค้าขายที่มันไม่ได้เอื้อต่อแก๊งคอลเซ็นเตอร์ อันนี้ก็คงต้องทำงานกันนะครับทั้งผู้ประกอบการ และก็ฝ่ายความมั่นคงนะครับ
ช่วงเวลาที่พี่โรมมาครับเป็นช่วงเวลากับผู้ช่วยรัฐมนตรีจีนหลิวจงอี้มาด้วย ตรงนี้ครับมองว่าภาพโดยที่แบบข้ามไทยแล้วก็ไปเมียนมาด้วยเนี่ยมองภาพตรงนี้ยังไงบ้างครับ
คือส่วนตัวผมนะครับผมเข้าใจว่าข้อ concern ของจีนแล้วก็ผมเชื่อว่าจีนก็ต้องปกป้องผลประโยชน์ของตัวเอง แต่วันนี้สิ่งขึ้นนะครับก็คือว่าผมเชื่อว่าไทยมีศักยภาพในการที่จะ จัดการกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ด้วยตัวเอง นะครับเราอาจจะมีความร่วมมือกับประเทศอื่นนะครับเช่นอาจจะเป็นจีนอาจจะเป็นสหรัฐอเมริกาอาจจะเป็น EU อะไรก็แล้วแต่ เราอาจจะร่วมมือกันแต่ผมอยากให้เส้นของการร่วมมือเนี่ยมันเป็นเรื่องของการ แบ่งปันข้อมูลต่างๆแต่ว่าความสำคัญของประเทศไทยคือประเทศไทยเนี่ยสามารถที่จะเป็นผู้นำในการที่จะปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์แล้วเราอย่าลืมว่า มันไม่ใช่แค่เมียวดี นะครับมันยังมีอีกหลายจุดและบางจุดเนี่ยนะครับผู้ที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดอาจจะเป็นประเทศไทย เช่นปอยเปตนะครับดังนั้นเนี่ย ผมคิดว่าประเทศไทยเนี่ยก็คงต้องเอาจริงมากกว่านี้นะครับในการที่จะปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ รัฐบาลไทยนะครับมีความสัมพันธ์ที่ดีมากๆนะครับกับทางรัฐบาลของกัมพูชา นะครับถ้ามีความสัมพันธ์ที่ดีขนาดนี้ก็ควรจะใช้ประโยชน์จากตรงนี้เนี่ยในการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ตามฝั่งกัมพูชาเนี่ยให้มันมีผลลัพธ์ที่น่าพึงพอใจนะครับวันนี้เราเห็นทิศทางที่ดีในฝั่งของเมียนมาแล้ว
อืม
นะครับข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยน้ำมัน นี่ข้อมูลจากฝ่ายความมั่นคงเนี่ยผมคิดว่าเปิดเผยได้นะครับน้ำมันเนี่ยนะครับ ฝั่งนู้นเนี่ยสำหรับแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยเขาอาจจะดำรงอยู่ได้ไม่เกิน30วัน
ครับ
ถ้าเกินกว่านั้นคงต้องไปดูว่ามันมีการลักลอบหรือเปล่า
อืม
อันนี้ก็คงต้องไปดูเหมือนกันเพราะเราก็ทราบว่ามันมีความพยายามในการที่จะลักลอบต่างๆซึ่งอันนี้หน่วยความมั่นคงก็ต้องกระตุ้นต้องย้ำนะครับแล้วก็ต้องทำให้มั่นใจว่าการลักลอบส่งน้ำมันไปยังแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยจะไม่เกิดขึ้นแต่ขณะเดียวกันเนี่ยเราจะพอใจแค่เฉพาะฝั่งเมียนมาไม่ได้เราต้องไปดูต่อไปที่ฝั่งกัมพูชาและฝั่งลาวนะฮะ
ส่วนตัวยังมองว่ารัฐบาลไม่จริงจังมากพอในการแก้ไขปัญหาความมั่นคง
ผมยังไม่อยากสรุปแบบนั้นนะครับผมคิดว่าวันนี้สิ่งที่เราทำได้ก็คือในส่วนของกรรมาธิการความมั่นคงเนี่ยเราก็พยายามเน้นย้ำ ว่ารัฐบาลเนี่ย ต้องยึดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่มีความสำคัญเป็นวาระแห่งชาตินะครับ แล้วก็อย่างที่บอกก็คือว่าถ้าจะทำให้เรื่องนี้นะครับมันได้ผลระยะยาวเนี่ย มันต้องทำมากกว่าที่เป็นอยู่ นะครับอย่างระยะยาวเนี่ย เราก็ยังพบว่ากำลังพลเนี่ยความขาดแคลนอาจจะยังมีอยู่นะครับ ในแง่ของงบประมาณเนี่ยตัวเลขมันก็ไม่ได้มากไปกว่าเดิมเท่าไหร่ เครื่องไม้เครื่องมือเทคโนโลยีนะครับก็ยังเหมือนเดิมดังนั้นเนี่ยการที่จะป้องกันชายแดนให้มันได้ผลระยะยาวเนี่ยต้องยอมรับว่ามันยังไม่เห็นในส่วนนี้ แต่อย่างไรก็ตาม เมื่อรัฐบาลเดินก้าวนี้ เราก็พร้อมสนับสนุนนะครับแต่มันต้องมีก้าวถัดไป นะครับถ้ามันไม่มีก้าวถัดไปเนี่ยการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยมันก็จะไม่ได้ผลในระยะยาวนะครับ
เหยื่อที่ออกมาครับที่มีการวิเคราะห์กันว่าสมัครใจไปถึงแบบ 90% แล้วมีคนเดียวเนี่ยครับมันเป็นการมีการวิเคราะห์กันว่ามันเป็นการที่รัฐไทยเนี่ยพยายามปัด เพื่อเป็นเรื่องของทางการจีนเมียนมาโดยที่แบบไม่ได้รับผิดชอบอะไรอย่างเงี้ยฮะ
คือผมคิดว่าเรื่องนี้เรื่องตัวเลขเนี่ยนะครับมันยังไม่ได้สรุป แต่ผมคงต้องย้ำว่าไอ้เรื่องการคัดกรองเนี่ยนะครับ ประเทศไทยเนี่ยควรจะเป็นผู้คัดกรอง เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันมีการขนคนนะครับจาก ทางเมียนมาแล้วมาผ่านประเทศไทยเนี่ยยังไงประเทศไทยมันก็ต้องเข้าสู่กระบวนการของประเทศไทย
ครับ
ถ้าเกิดว่าอยู่ๆประเทศไทยเนี่ยจะไม่มีการดำเนินการอะไรตรงนี้เลยแล้วก็ส่งตรงไปเลยเนี่ย
อืม
ผมคิดว่าเรื่องนี้อาจ จะมีปัญหาในเรื่องของ ความมั่นคงของประเทศไทยได้นะครับ ผมคิดว่าแน่นอนเราต้องการการสนับสนุนในเรื่องของล่ามในเรื่องของภาษาอะไรต่างๆนะครับ แต่ผมคิดว่ามันมีความจำเป็นที่ประเทศไทยเนี่ยต้องเก็บฐานข้อมูล เพราะอย่าลืมนะครับว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยใช้ประเทศไทยเป็นทางผ่าน การที่เขาใช้ประเทศไทยเป็นทางผ่าน มีเจ้าหน้าที่รัฐ ของไทยเกี่ยวข้องหรือไม่ ดังนั้นเนี่ยความมั่นคงของประเทศไทยก็คือการที่ประเทศไทยจะต้องมีข้อมูลเพื่อปราบไทยเทา ถ้าเราไม่มีข้อมูลในการปราบ